สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ แต่จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกและลบเศษส่วนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างแรกนะคะอ่าแม่ซื้อน้ำตาลปี๊บนะคะ เศษสองส่วนสี่กิโลกรัม ซื้อน้ำตาลปี๊บน้อยกว่าน้ำตาลทรายหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม แม่ซื้อน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัมนะคะอ่านักเรียนดูนะคะจากโจทย์นะคะอ่านักเรียนคิดว่าโจทย์ถามอะไรคะ อ่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ซื้อน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัมนะคะ นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต่อไปโจทย์บอกอะไรนักเรียนตอบได้ไหมคะ อ่าโจทย์บอกก็คือ แม่ซื้อน้ำตาลปี๊บเศษสองส่วนสี่กิโลกรัม ซื้อน้ำตาลปี๊บน้อยกว่าน้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเขียนอยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ก็ได้เป็นเศษสองส่วนสี่บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ จากข้อนี้นะคะ เราสามารถวิเคราะห์ในสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์บอก และสามารถเขียนโจทย์ อยู่ในรูปของ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปแสดงวิธีทำนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อ่าเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะอ่า บรรทัดแรกนะคะที่นักเรียนต้องเขียนก็คือสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเอง โจทย์บอกสิ่งแรกก็คือ แม่ซื้อน้ำตาลปี๊บเศษสองส่วนสี่กิโลกรัมค่ะ ต่อมานะคะ โจทย์บอกครั้งโจทย์บอกข้อที่สองก็คือ ซื้อน้ำตาลปี๊บน้อยกว่าน้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมนะคะ อ่าเราสามารถหาว่าแม่ซื้อน้ำตาลทรายเท่าไหร่โดยการบวกกันนะคะ ก็คือแม่ซื้อน้ำตาลทรายเศษสองส่วนสี่บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ หลักในการบวกนะคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันนักเรียน บวกเฉพาะตัวเศษนะคะ ก็คือเศษอะไรคะ เศษสองบวกด้วยเศษหนึ่งก็จะได้เศษสามนะคะ คงตัวส่วนไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ซื้อน้ำตาลทรายเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าเท่ากับเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนสามารถ เขียนตอบได้เลยนะคะ ก็คือคำตอบก็คือแม่ซื้อน้ำตาลทรายเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาดูโจทย์ปัญหาข้อถัดมากันนะคะ วันแรกนะคะขุนวิ่งได้เศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตรนะคะวันแรกวิ่งได้มากกว่าวันที่สองเศษสองส่วนสิบกิโลเมตรนะคะส่วน โจทย์ถามนะคะวันที่สองขุนวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ จากโจทย์นะคะนักเรียนต้องสามารถแยกออกมาได้ว่าโจทย์บอกอะไรและโจทย์ถามอะไรนะคะเรามาดูเลยค่ะว่าโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าวันที่สองขุนวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ต่อถัดมานะคะในสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไรมาคะ โจทย์บอกว่าวันแรกขุนวิ่งได้เศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตรนะคะวันแรกวิ่งได้มากกว่าวันที่สองเศษสองส่วนสิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะจากนั้นนักเรียนสามารถเขียนอยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะอ่าก็คือเศษเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษสองส่วนสิบเท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะหลังจากนักเรียนวิเคราะห์ได้ว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรและก็เขียนอยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรเราลองไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีทำนะคะสิ่งที่โจทย์บอกอ่าข้อแรกนะคะก็คือวันแรกขุนวิ่งได้เศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตรนะคะต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกบรรทัดที่สองนะคะก็คือวันแรกวิ่งได้มากกว่าวันที่สองเศษสองส่วนสิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะ จากนั้นสิ่งที่โจทย์ ต้องการที่จะรู้นะคะก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือวันที่สองขุนวิ่งได้เท่าไหร่นักเรียนก็เอาไปลบกันเลยนะคะเศษเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษสองส่วนสิบนะคะในการลบตัวส่วนเท่ากันให้ดูเฉพาะตัวเศษนะคะเก้าลบสองนะคะเศษเก้านะคะลบด้วยเศษสองเหลือเศษเจ็ดนะคะส่วนตัวส่วนนะคะยังคงที่ไว้ก็คือวันที่สองขุนวิ่งได้เศษเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะจากนั้นนักเรียนก็เขียนคำตอบเป็น ตอบได้เลยนะคะก็คือวันที่สองคุณวิ่งได้ระยะทางเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากกันใช่ไหมคะ ก็คือลักษณะโจทย์ก็คล้ายๆกับการโจทย์การบวกการลบธรรมดานั่นเองแต่อันนี้อยู่ในรูปของเศษส่วนแค่นั้นเองนะคะในการบวกลบเศษส่วนก็อย่างที่ ผ่านมานะคะก็คือถ้า ตัวส่วนเท่ากันให้นักเรียนสังเกตตัวเศษนะคะตัวส่วนยังคงเดิมนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบไว้ใน แค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ